เวลาเราคือไงเห็นบ่เนี่ย
ไว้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 
<laughs>
ไว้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 ตาอุ้ย
โอ้โห โอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจอดเจ็บโอ้ยพระลาเจ้าเป็นทั้งใดเจ้าบ่ได้เจ้า <laughs> กำลังย่องอยู่อันพี่น้องเอ้ยเก็บเวลาไปเบิ่งเย่นุ่นโอ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบ้ย
สบาย
เย่กับน้องพากันมาเฮ็ดหยังน้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ลงทงยามตอนแลงพี่น้อง
พี่น้องโอ้ยพี่น้องเมืองไหนพี่น้องแจ็คกี้มากันนี่หยังเนาะพี่น้องปากไว้อยิ้มเพื่อนบ้านกันเนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยงัวตัวนี้สมัดปลาสมาอ้วนดีขึ้นนะปลาเนาะนี่แหละงัวขี้ปอพี่น้องเอ้ยงัวแดงหรืองัวขี้ปองัวที่อร่อยที่สุดนะปลาเนาะตีนมันเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เห็นรถแล้วอย่ามาขึ้นบ้าน
เออเฮาจะมาหาเขียดเนาะปลามื้อนี้เนาะ
แม่นแล้ว
ไปพี่น้องกินได้หยังมื้อนี้
เอาเบิดได้พี่น้อง
ครับ
ได้ยังก็เอา
เอามายังเพิ่นคือคุ้นเด้
หมูเอ้ยบ่มีแนวกินบ่มีแนวกิน
แปลว่าเพิ่นแสดงว่ามีคนเคยเอาหยังให้เพิ่นกินเนาะปะล่ะไปพี่น้องเฮาเอาบนนี้พานไต่สะพานพี่น้องสะพานมันก็มีอยู่ไม้เดียวเอาเด้อเบิ่งปลาไหลเฮ็ดก่อนสาวมันคนอ้วนสิไหวบ่เนาะสาวมนนี่
ได้อย่าไปจับ
ปลาไหลเราคือไงเห็นบ่เนี่ย
ไว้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 
<laughs>
ไว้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 ตาอุ้ย
โอ้โหพี่น้องเห็นจอดเจ็บโอ้ยพระลาเจ้าเป็นทั้งใดเจ้าบ่ได้เจ้า <laughs> กำลังย่องอยู่อันพี่น้องเอ้ยเก็บเวลาไปเบิ่งเย่นุ่นโอ้โอ้
จับจับจับ
เราบ่ได้จับไม้เล่าวันพี่น้องเอ้ยพอดีกล้องพ่อไปกระทายพี่น้องเบิ่งพอดี <laughs> เก็บเวลาเบิ่งเย่นุ่น
โอ้ยเย็นเย็นสุดใจ
เออ
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
เอาเดี๋ยวบ่เป็นสิไปเดี๋ยวบัดนี้ มีบ่ปะ
มันแห้งแล้ว
แหงน้ำไม้ไร มันแห้งคักเนาะผ่านขี่รถเขามาเป็นโลสองโลเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องพากันมาหาอยู่ข้างห้วยนี่แหละอันเดียวมันมีหูกับปูนะบ้านเนาะหาไป
เสียวเขียนหูกับปูแดงตรงนี้
พี่น้องเบิ่งดีๆปลาผักกระแยงเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ยจะสวรรค์ว่าพี่น้องเอ้ยซุ่มซ้ำสิกินเนาะอยู่ลาวนี่อุดมสมบูรณ์นี่ดีพี่น้องเอ้ยซ้ำสิเอาไปใส่อ้อมเขียดอ้อมหยังเนาะหอมเด้นี่พี่น้องสิบอกให้นี่นี่เป็นดอกแบบนี้หอมขนาดเลยนี่นะสุดยอดพี่น้องก็เจ้าก็เลี้ยงงัวนะมึงสิเลยพอนะไปโอ้หูกระปูยังก็จะมาอยู่ทั้งโคกครับแต่เนาะบัดนี้
ปูแดงมันโคกนะ
โอ้
ขุดให้เบิ่งเด้อ
เอาขุดให้เบิ่ง ระวังจะตำหนามทางหลังเจ้าเด้อ
มันเสือกะกบก็อยู่นำฮูกะปู มันบอกล่ะ มันเสือกบมันก็อยู่ในฮูกะปูแม่นบ่ ฮะ เข้าฮูแล้วเนาะ
เอามื้อนั้นเด้ก็ยาว หน้าจะน้อยเด้ คนจะแยกเด้ ข้ามเขียดน้อยแบ่งไปล่ะ มีใช้ห้วยน้อยได้นี่ได้
ระวังหลังเจ้าถอยไปถืกต้นหนามทางหลังเด้อ
หน้าผู้ใด
หนามหวายนะ
ฮูยังคือใหญ่แบบตื้อตรงไปแบบนี้
แง่เบิ่ง จะว่าลิบไหม
โอ้ ถ้ากูว่ามีกบ
เลิกครับ ฮะ
มีกบ
คือว่าจั่งซั้น
มันมีน้ำบ่ล่ะ
เอ้า มันใกล้ห้วยก็มี
ข้อยว่ากบคัก
กบ ฮะ กบหรืองู
ฮะ
กบหรืองูเนาะมัน
ข้อยละว่ามีกบ
เจมาน้ำทั้งข้างเจ้านั่น ข้อยบอกแล้วเห็นบ่
กบแล้วก็จกมันแหละ
ถ้ามันมีน้ำแหม
แต่มันเลิกเด้ เอาในเพิ่นปานก่อนเด้อพี่น้อง เลิกเป็นเมตร ป้าจำลิบพี่น้องเอ้ย
ได้เด้อ
ได้หยัง อิหยัง
กะปู
โอ้ กะปูอีหลีพี่น้อง ปูหรืองูล่ะ ระวัง ปูอีหลีพี่น้อง
ปูพี่หาเลยนะ
เต้แม่
แดงบ่ เออ หามึง ปูแดง
ว้า เดี๋ยวจะไปล้างห้วยเบิ่งพี่น้อง
เอาหน่อย เอาหน่อย
ได้อีหลีพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นขุดเป็นเลิกด้ามเสียมหนึ่ง
บ่ได้สิจกเบิ่งหั่นเลย
เอา
ก็มันมี มันเจ้าจกกะปูมันก็มีอยู่กันแล้วแหละก็มี
เออ เจ้าจะปาก มันอยู่นำกันแหละ ข้อยเห็นแล้ว
ปูแดงแท้บ่ป้าน่ะ
โอเค
ได้กะปูอีหลีเพิ่น
มันฮูกะปูแดงเบิดแถวนี้ฮะ
โอ้ กะปูแดงนะ ก็เห็นแต่หางมดแดงเด้อ ปลาร้าจะไปตำเด้อ
ในกระสอบกูนี่ เพื่อว่าได้ก้นกะปูแดง
ปลาร้า กะปูแดงบ่พอ หางมดแดงทั้งข้างเจ้า เจ้ากี่ส้นมันเด้อนั่น
มันมีนั่นนึกว่าสิมีกบเนาะ บ่มี
นี่ฮูกะปูแดงนั้น แล้วค่อยซ่อนกะปู บ่ได้ซ่อนกะปูเลย บ่ได้กะปูนาเลย ซ่อนกะปูกบ
ถ้ามีน้ำแบบนี้หาปูนานะบ่รอด
แล้วก็เอากะปูแดง มีฮูกะปูแดงเลย
เจ้าก็ระวังนะ มันจะถอยไปถืกหนามทั้งหลัง ข้อยย้านเจ้าถืกหนาม ไปแม่ จะว่าเจ้าเห็นฮู นี่พี่น้องเห็นฮูอีกแล้ว เพิ่นสิก้นนี่แล้วเด้บัดนี้ หาอยู่ข้างห้วยเลยพี่น้องเลย เวลาเราหาเขียด สาวมนหากะปู เฮ้ย ฮูครึ่งหนึ่งหมองใหญ่เลย ก้นลงไป เอา ทางพุ่นน่ะหาเขียด เสียงน้ำจวดแล้ว
ขายาวที่เขียดขาสั้น
จะบอกได้ฮูเป่า
โอ้ อันนี้พ้อฮูเป่าพี่น้อง มันเป็นฮูเป่าเนาะ ก้นลงไปจะว่าสุดด้ามเสียมเป็นฮูเป่าพี่น้องฮูนี่ เอา หาฮูใหม่พี่น้องบัดนี้ เอา คือว่าเป่ามันคือมีเสียงแกะอยู่หั่น
นี่
ใส่ โอ้ย บ่เป่าเด้พี่น้อง เอามีคือกัน เออ
ปูแดงอะไร
เออ ให้แม่โชว์ด้วย
นี่กะปูแดงเห็นปะ
ให้พี่น้องเบิ่ง
ตบไปล้างน้ำ
ครับ ว่ามันสิบ่ได้ก็ได้คือเก่าเนาะ
ได้แล้วก็สอบ
ได้ปูแดงสองโตแล้วพี่น้องเอ้ย ที่แรกคนว่าสิบ่มี มันเสียงแกะหน่อย เอาเจอแล้วเนาะ สองตัวผ่านไป
อันนี้สิฮอดนางอยู่
วันนี้ก็เป็นการว่าหาเขียดได้บัดนี้เนาะ ปลาร้าเนาะ เสียไปจังซี่ล่ะ
อยู่ตามแคมน่ะ ตามใบไม้กก
ตามห้วยตามคลอง ห้วยคลองหนองบึง
กะปูดีกว่า เป็นลายเขียดเด้อ มันเป็นตาได้สแต็ก
เอ้า ก็หาไปนี้ยังมาว่ามาเลย
กะปูคือสอหัวใจ
เออ จะเห็นอันกะปูกะก้นกะปู มันมีกะปู
บ่เห็นกะปูก็เอาเขียดเนาะ
เออ มันสองทาง นี่เห็นเลือดอยู่ นี่มันสิไปเน้นเอาแต่เขียดอยู่
เออ เมื่อกี้เห็นเขียดเต้นดองๆ นี่ดีนะพี่น้อง
มันเขียดน้อย
เออ เขียดน้อยเต้นดองๆ
มัน
เอา ลองเดี๋ยวจะชมผลงาน ได้ปะ ก็ดินมันกลนง่ายเนาะ ดินซุ่มมันบ่แม่นดินแก่น ว้า
ผักกูดเอาไหม
ได้ฮอดผักกูดพร้อมพี่น้อง ปลาหลาแล้วเก็บผักกูดมาละ
บ่ทัน มันบ่ทันแบะ ทันนัว
เอาไปผัดกันได้หลาย ไปผัดแซ่บเสียบาด ใส่ได้บ่ คนไปสุดด้ามเสียม เอาตัวมาเบิ่งดูแม่ ตัวที่สามน่ะ เอ๊ะ แงง โอ้ย ลูกมัน
เอากระสอบ
เอาปลาร้าได้ยังของปลาร้าทำดู
เอาผักนอกผักกูดเด้อค่ะพี่น้อง
เอา
อ้าว ผักนอกก็คือว่าสีงามๆ อยู่เด้อพี่น้อง
ของป้าข่อย เดี๋ยวเก็บผักก่อนนะ ไปกินกับหยังก็ได้นะป้าเนาะ
เฮ้ย มาเราก็เอา
ผักนอกผักกูด
เอาไปก็
ม่อนพี่ปลาม่อน มาเบิ่งปลาขอนพี่น้องเอ้ย เอานะ ปลาน้อย ปลาขอน เอามาหยังอีกเนาะบัดนี้
จักกูยังขุดแม่นบ่
ระวังเด้อ อนาคอนดาออกมานี่ยากเด้อ ปลาลาข่อยแล้วก็หาของเราไป ได้หยังเราก็เอาเนาะป้าเนาะ
เขียดได้หั่น
นั่นเนาะ หาเขียดเด้อพี่น้อง ม่วนนะ เขียดหลายเนาะป้าเนาะ
เขียดน้อย เขียดใหญ่
เขียดน้อยพี่น้อง
เขียดน้อย เขียดใหญ่
เดี๋ยวมันก็จกเข้าไป เดี๋ยวอนาคอนดากันหนีบมือเพิ่น เอาบัดนี้แม่ครัวมน บ่ยอมเด้อพี่น้อง แม่ครัวมนขาลุยซะอย่าง เป็นจังได มีบ่
ฮอด ยังบ่ได้ฮอด
คันนี้ฮอด ป้าคนได้คุบได้บ่ว่าหั่นน่ะ
บ่ได้ มันรีบของ
มันเต้นหนีเนาะ มันเขียด เขียดน้อย เขียดไส้
ท้าทายหรือเปล่า
โอ้ ปลาลาก็สิเอาเขียดตัวนี้ให้ได้ เอามันก็เอาปูตัวนั้นให้ได้
โอ้ย บ่ได้แน่ๆ นะ มันสิลงไปลง
ตัวใหญ่เติบได้ตัวนั้นเนาะ ปลาลา
โอ้ย
คือบ่มีเนาะ
นั่น บ่มีก็หาฮู้ไหม ต่างว่าพี่น้องมาเล่นท่งเล่นท่าเนาะ ปลาลาเนาะ
ตัวคักตัวแน่เนาะ ตัวกู
ต่างพามาหาเล่นท่งเล่นท่า
เขาฮ้องว่าหยังเนาะ ลืมแหละ
เกิดเป็นคน อ๋อ เกิดเป็นสัตว์อย่าหัดตั๋วกันเนาะ แม่นบ่มน เกิดเป็นสัตว์อย่าหาหัดตั๋วกัน
อะไร
เอาก็เขียดตัว อ๋อ อันปูตัวนางมนเด้ ก้นแล้วบ่ได้ซ้ำ
มันเฮ็ดฮูออกไว้ข้างใน
เฮ็ดฮูตัวนางมน บ่าวเพชรก็เลยว่าเกิดเป็นสัตว์อย่าหัดตั๋วกัน เฮาก็เป็นสัตว์ เขาก็เป็นสัตว์ คันสิเว้าเนาะ
มา มาก็ยันตาย
<laughs>
มันมีชีวิตจิตใจ
เอาจังพี่น้อง เอาปลาร้าพอแล้ว วันนี้ปลาร้าขุดบัดนี้
มันบ่ได้ดังใจคือเสียมนี่นะ เขาบ่มักหมากแบนๆ อันนี้ค่ะ
อ๋อ ปลาร้ามักเสียมแบบใด
มันจอมๆ นะนะ
โอ้
อันนี้แบนๆ เสียม
จอมๆ แบบอยู่ไทยเฮาเนาะ แบบจอมๆ แบบเสียมจุ่มๆ นะ มันสิก้นดี เสียงหยังว่ามันมีเหรอนี่ปลาร้า เอา
แน่นอนเหรอ
เอา เป็นไงปะ
โอ้ย นี่เด้อ นี่เด้อ ตัวโผล่เพียงนี่
มันมี
บักไง
โอ้ เอามาให้พี่น้องมึงเลยแม่
ปูหวยกับปูขี้เหล็กอันนี้ค่ะ
เออ
ปูดำๆ ฮะ
เออ
เอามาให้พี่น้องมึงเนี่ย ก้นจนว่า อันหมดด้ามเสียม มันสิได้ตัวซ้ำแง่ของมดแดงจังหน่อย
ขุดปูข้างๆ ให้นะ
ใส่ ใส่
บ่เป็นตะขุดดอก ฮูใหญ่ซื่อๆ
เพิ่งพี่น้อง
เออ นั่นเลยเห็นมันน้ำปลาร้า
ใส่ปลาร้า
เอาล่ะ
ใส่ของเจ้าปลาร้า
มาขึ้นขึ้น
เอ้ย ไปเฮา
เดี๋ยวจะไปตากแดดวะ
<laughs> ได้บ่แม่ ได้ เฮ็ดหยังอ่ะ ดินเหนียวบ่
ปั้นมันหนีไป จะดินเหนียวมันสิจงบ่นั่นเอาเถอะเอา
โอ้ กะปูที่ไหนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องขึ้นมาถึงโคกเด้อบัดนี้ ฮูปูฮูนี่ก็เลิกคือเก่า สิได้บ่บุญนี่ ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ได้ 10 โต ต่างพาพี่พาน้องมาเล่นมาย่างเล่นทุ่งนาออกกำลังกายเนาะแม่เนาะ มาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เอา เฮ็ดจังไดบัดนี้ สิเอาให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวเด้อพี่น้อง พากันมาลาว บ้านเกิดน้องมน มือจนสุด ดังโบะโลด เอา สิได้บ่เนี่ย ใส่ <laughs> ได้อีหลีพี่น้อง เอาจนได้ เออ ตัวกระตอดเดียว ตาย บ้านพี่น้องเอ้ย ลุยเนี่ยต้องยกให้แม่ครัวมน <laughs> อันได้เล่นในที่เพิ่นม่วนนะพี่น้องเพิ่น ไป หาเบิ่ง
คือคนเมา
คือคนเมาไงเนาะแม่เนาะ มันขี้ตมมันลมติแม่ พี่น้อง ได้อีกแล้ว ไหน ก็ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่เติบตัวนี้ ล่าง โอ้ อันนี้ปูนาเด้นี่ ไป งัวหน่อยพี่น้อง เพิ่นนึกว่าเฮาเอาหยังมาให้เพิ่นกิน แม่เพิ่นย่างมาเบิ่ง ปลาร้าเฮ็ดหยัง
เก็บผักกันจองพี่น้อง
ว้าโธ่
เขาก็ไปลวกกินกับแจ่วตัว
ปลาร้าเราเห็นผักหยังเราเอาหมดเรา
แล้วบ่ได้อย่างหนึ่ง เขาก็เอาอย่างหนึ่ง
แม่น บ่ได้ ได้เทิงกะปู ได้เทิงผัก มื้อแลงกัน แล้วแลงตัวเนาะปลาร้าเนาะ
แม่นแล้ว เฮาบ่ได้อาหาร เฮาก็ลวกผัก
ผักกะแยงก็ได้ ผักกันจองก็ได้ ผักข้าวทองก็มีหังเทีย บ่พอ
พี่น้องเอ้ย
บ่พอใจโตนสะพานในเบิ่งอีกเนาะปลาร้า เอาอีหลี เออ โชว์ดูปะ ได้หลายเติบ
กล้าๆ อยู่มานี่
ขึ้นได้บ่
เตรียมก่อน อ่ะ
ว่าน่ะ โอ้ งาม อ่ะ ลงมาเอาน้ำปลาก่อน มาปะ เออ พี่น้องมาดู โอ้ งาม กินครับ ป่นครับเนี่ย โอ้
ป่นกับแจ่ว
เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คนทางพุ่นมันก็เก็บหยังคือกันในทางพุ่น พี่น้อง สุดยอด อันนี้พามาเล่นป่าผักกะแยงบัดนี้
แม่นหยัง มีเบิดเลย
ป่าผักกะแยงพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็มาเก็บผักกะแยงคือกัน งามเลยพี่น้อง เบิ่งดีๆ โลด พุ่นน่ะ แม่นหมดเนี่ย หอมขนาด อุดมสมบูรณ์เนาะ
มานไผ
มอนเบิ่งอันนี้
เพิ่นว่าได
ลองดูพี่น้อง ผักกะแยง
การหากินกะ
เดี๋ยวก็จะถือเอาดอกป้า
เลขว่าที่ถือมันก็ถือ
ว่าน่ะ อืด เต็มเลย ผักกะแยงครับ
พี่น้อง
ได้ปะ
เขียดนาหน่อย
เออ เอาตื้มกันนะป้าเนาะ โอ้ย หาไปหามาได้หลายอย่างได้ ปูอยู่ข้างใต้ก็หน่อย ปูมันได้เกือบ 10 พุ่นบ่
เออ ได้อย่างอันละน้อยก็
ครับ
เอาแล้วจะหาเพิ่มได้เว้ยบ่แลง
ใช่ป่ะ อันนี้เขียดแล้วเด้อนี่ป่ะ เอาแม่งคือได้ มันคือสอดไปจังซั่นอันนั้น
อ้าว ปากเลยหายใจ
โอ้ <laughs> ไปแล้วเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่แล้ว
ประสบผลสำเร็จบ่ครับมื้อนี้ครับ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ